Baby, could
สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนกลับมาพบกับนกอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปที่นกจะมาสอนทุกคนเนี่ยแต่งหน้านะคะ ก็เป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยอยากได้แล้วก็ request มาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือ everyday look ของสาวหวานนั่นเองนะคะ แต่ว่านกไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยนกพกพา Merrez'ca มาด้วย โอ้โห ค่อนข้างหนักนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยของเยอะมาก นกก็จะใช้เครื่องสำอางของ Merrez'ca นะคะ ทุกชิ้นนะคะ เพื่อที่จะมา create look สาวหวานนะคะ ที่สามารถแต่งได้ทุกวันไม่ว่าจะไปมหาลัยหรือว่าจะไปทำงานนะคะลุคนี้นี่คือได้หมดเลยไปเดทหรือว่าอะไรคือลุคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกๆงานเลยนะคะ เครื่องสำอางของ Merrez'ca นะคะ เป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยที่นกเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะคะ เพราะว่ามีหลายตัวมากเลยที่นกเนี่ยมีอยู่แล้ว อย่างเช่นที่เขียนคิ้วมีอยู่แล้ว ที่ปัดขนตานะคะ Long Lash Fiber ก็มีอยู่แล้วนะคะ ส่วนพวก ลิปสติกนะคะสี3สีนี้คือเป็นสีที่นกชอบมาก คือลองมาแล้วคือแบบว่าสีคือสวยทุกอันนะคะ แถม Merrez'ca เนี่ยเขามีแปรงแต่งหน้าด้วยนะคะ คือครบเซตมากๆเลยในกล่องเดียว จะบอกว่าพวกเนื้อ texture นะคะ แล้วก็สีต่างๆเนี่ยค่อนข้างสดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างติดทนนะคะ พวก primer เนี่ยก็ปกปิดรูขุมขนได้อย่างดีนะคะ ถือว่าทุกอย่างเนี่ย perfect มากเลยค่ะ ใครอยากรู้แล้วว่าจะ create look ยังไงนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
'Cause there's people
หลังจาก prep ผิวด้วย Lia Secret Serum แล้วนะคะ เราก็จะใช้ Merrez'ca Prime Time ค่ะ เป็น Foundation Primer นะ ทาก่อนลง Foundation ค่ะ
lips together. Maybe we could
ต่อด้วยการผสม Merrez'ca Lovely Shimmer Base Makeup นะคะ สีชมพูนะคะ แล้วก็ Merrez'ca Foundation ค่ะ สี Soft Base เข้าไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ทาเป็น Foundation เลย
Would it be alright?
ตัว Shimmer Makeup Base สี pink นะคะ มันเพิ่มความสดใสอยู่แล้ว นกเลยไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์เลยค่ะ
What we would like.
นกจะเขียนคิ้วด้วยสี Deep Brown นะคะของ Merrez'ca ก่อนนะคะ เพื่อคิ้วที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลเข้มปกติเนาะแล้วก็ปัดขนคิ้วด้วยสี brown ค่ะ เป็นสีน้ำตาลออกทองๆนะคะ เพราะว่าผมนกเนี่ยจะออกประกายทองนิดหน่อยนะคะ
Be something extraordinary on February
สีแป้งที่นกใช้นะคะ เป็นสี Light Beige ค่ะ เป็นแป้งของ Merrez'ca เหมือนกันนะคะ นกจะทาแป้งบริเวณที่ไม่ได้ใส่ bronzer นะคะ ก็คือบริเวณที่เราจะต้องไฮไลท์หรือว่าปกปิดนะคะ แล้วก็ตัดตรงขอบคิ้วด้วย เพิ่มความคมชัดของคิ้วนะคะ ใช้สี shimmer มุกๆนะคะของ Merrez'ca Mineral Pearl สี Sexy Chic นะคะ ทาบริเวณหัวตาค่ะ เพื่อเพิ่มความคมสว่างใสของหัวตามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วย Merrez'ca Mineral Pearl Double Orange นะคะ สีออกชมพูชมพูที่กลางตานะคะ แล้วก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลม่วงๆนะคะ ตรงปลายขอบตานะคะ
Baby, could you tell me if we could be something extraordinary?
จากนั้นใช้สีที่2นะคะ หรือว่าสีออกชมพูนะคะ ทาบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะ เพิ่มความดูหวานๆให้กับตาเรานะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ได้เลยค่ะ
People around, giving hearts away with letters twining.
จากนั้นเราก็มา bronzer กันเลยค่ะ bronzer ของ Merrez'ca เนี่ยมันจะดูเหมือน shimmer ในตลับใช่ไหมแต่ว่าพอทาจริงๆแล้วเนี่ยสีค่อนข้างชัดหน้าพอสมควรเลยนะคะ คือโอเคเลยสามารถนำมาแบบ light หน้าแล้วก็ light ดั้งได้สบายเลยค่ะ แถมยังมีแปรงมาให้ด้วยสวยมาก
Would it be alright if you pick me up at 2? If I could spend a day with you, maybe we could fix our blues by doing what
เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่ปัดแก้มสีเดิมเลยค่ะ Sexy Chic นะคะ สีชมพูนะคะ ปัดไปบริเวณโหนกแก้มนะคะ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะมี glitter อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปัดไฮไลท์เพิ่มเลยค่ะ เห็นไหมมันจะแบบวิ้งวิ้งที่ใบหน้าเพิ่มความเงาเงาใสๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวไฮไลท์ค่ะ ไลท์ดั้งแล้วก็ขอบคิ้วค่ะ
14. 'Cause there's people around giving hearts away with letters.
หลังจากดัดขนตาแล้วนะคะ เราก็มาปัดขนตาด้วย Long Lash Fiber ของ Merrez'ca เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยปัดแล้วเนี่ยขนตาจะดูยาวแล้วก็ดูหนาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คือแค่ปัดเฉยๆขนตาก็ดูยาวแล้ว จริงๆถ้าใครไม่ค่อยอยากแบบออกไปเต็มๆมากก็แค่ปัดขนตาก็พอนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงที่เยอะนิดนึง everyday look ก็ต้องมีขนตาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเบอร์เบาๆเนาะไม่หนามาก
The sky talked about what we would
มาต่อกันด้วยลิปเลยค่ะ ลิปจิ้มจุ่มนะคะของ Merrez'ca ค่ะ สี Nude Pink หรือว่าเบอร์ 304 นะคะ เบอร์นี้คือแบบหวานสุดๆนะคะ เทคนิคการทาให้ยิ่งดูหวานนะคะ คือทาเฉพาะด้านในของปากนะคะ แล้วก็เม้มๆและใช้นิ้วเนี่ยเบลอบริเวณขอบนะคะ ก็จะเห็นว่าปากเนี่ยจะดูแบบมีความแบบเป็นชั้นเป็น layer เบลอๆไม่ค่อยชัดหวานสุดๆเลยค่ะ
The 14. Join the people around.
การทำผมวันนี้นกก็จะเหน็บผมข้างนึงนะคะ พร้อมกับใส่อ c เซสซอรี่สีขาวๆนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยจะขับกับสีชมพูนะคะทำให้ยิ่งดูแบบ bright ยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะให้มันดูเรียบร้อยก็เก็บผมขึ้นหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะลุคสาวหวาน everyday look นะคะลุคนี้เนี่ยนกว่าสาวๆหลายคนคงต้องชอบมากๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะเลือกโทนสีชมพูใช่ไหมเพราะมันแต่งหน้าง่าย แล้วก็สามารถ match กับอะไรอย่างอื่นได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนผิวสีแทนหรือว่าผิวสีสว่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถแต่งโทนชมพูได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกแต่งแบบไหนนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงทุกคนควรมีนะคะก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะผิวสีแทนหรือว่าผิวสีขาวนะคะ คุณก็มีความสวยของเป็นของตัวเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนกคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมเลย กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้นกด้วยนะคะนกจะได้ผลิตคลิปออกมาให้ทุกคนเนี่ยอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีทริคใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ และก็สำหรับ YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook นะคะอย่าลืมกด follow ด้วย แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่องเครื่องสำอางหรือว่าชีวิตนกต่างๆ ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวนี้นกไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Be alright if you pick me up at 2. If I could spend a day with you.